ไปคลิปนี้พี่น้องข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเก็บบักค้ออุ้ยนี่เด็กเก็บห้อยเขาเก็บมาแล้วนี่
อืม
เอียงอัน
บอกย่อมกำลังจอ โอ้เปลี่ยน
จะเบิ่งบักซีดา
เก็บนี่
<laughs> บักซีดาเห็นเนาะบักซีดามันทันได้แก่ พูนแนมเห็นบ่บุบ่เห็นแต่ว่ามันย้อนแสง เออบักซีดากำลังจอป้าดหลาย ปะไปเบิ่งบักค้อนี่แหละพี่น้องห้องน้ำข่อยสิไปเก็บหลังห้องน้ำ ไปกันเลยไปกันเลย
นี่ต้นมัน
เก็บบักค้อพี่น้อง
โอ้ยมันมาก็มาหักหมดแล้ววะ
นะ ว่าเขาเก็บหมดแล้ว ทางห้องน้ำนะคะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ เฮ้ยกำลังได้ย่างออกมาบ่ได้ย่างไปบ่ได้ย่างไปในหมู่บ้านบ่ได้ย่างไปไกลนะคะพี่น้องย่างออกมาน้อยเดียว ออกมาจากบองเฮาพักน้อยเดียวนะคะ
นั่งเขาอีกเอาไป
โอ้ยมีแห้งมีแห้ง นี่ห้อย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 หมูเขาเจ้ามาเก็บไปกิน ใส่หน่วยมันอู้ต้นสูงอะโพดเว้ยจะได้สิกิน
โอ้เขาไปกินหมดละนี่เด็กก็มีไม้ต่ออยู่แก้ม
เอาแม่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 สูเอาแม่สู โอ้ยบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง
อือ
ถ้าจะได้ออกมาจากลืบ
โอ้เขาไปกินมันนี่จ๋าแล้ว
เออ เออพี่น้องเห็นว่าอันนั้นฟังพุ่นก็คือที่ว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะบ่แม่นกลุ่มเสี่ยงดอกกลุ่มผู้ติดโควิดนะคะเขาก็เอาไว้ทางนั้น
เก็บเต้นเขา
บ่ได้มาไกลกันเด้อพี่น้อง อีเก็บไปเก็บน้ำอันงาเขา
เต้นเขาเขาเอาไปบ่หมด
<laughs> ใส่หน่วยบักค้ออู้พี่น้องมันอยู่สูงแฮง
โอ้ยโอ้ยนี่นี่อู้แก้มนี่แก้มดกแก้ม
เออเห็นบ่พี่น้องจะเห็นหน่วยบักค้อบ่ ข่อยสิเฮ็ดจะได้จะสิให้เห็นวะ
อีแก้มมึงมึงมันนี่แก้มอี
เดี๋ยวเด้อเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิย่างไปถ่ายทางนั้นให้เจ้าเบิ่ง เด้อ ใส่อีบอีบอีบอยู่หั่นล่ะ
เก็บเอาไปหน่อยมันลองกันนี่
เออเออเออกูว่าตัวน้ำเกาะกูอีเกียดน้ำเกาะกูน้ำบักโก้น้ำบัก
นี่มึงง่ายขึ้นเบิ่งมองผุนผุนเป็นก้อนอยู่พุ่นแม่
เพิ่นสิแนมเห็นบ่วะ อันนี้คือซุ่ม
เห็นบ่ใหม่
คักแล้วเด้อนี่เห็นบ่ผู้นี่เห็นบ่พี่น้องจะเห็นหน่วยมันบ่ไปกดก่อนอยู่พุ่นนะ จักอยู่ไสขนาดกูผู้ทายกูก็บ่เห็นคือกัน เอาสู้เขาเกตสู้เขา เอามึงเอา เอาไอ้เกตเอา
แต่ตรงตา เอานี่มาเอาไว้ก้อนสามหน่วยนี่
เออวางไว้หันก่อน
โอ้
เอาเกตเอาเกาะเกตเกาะ
จะได้สิได้วะแดดส่องตาทางนี้ ไปล่ะ
เห็นบ่เออ ปลามันกระเจ้าพี่น้อง
แกมาถึง
ฮะ
มาถึงกูเตี้ย
เออถึงกูเตี้ยมึงคิดว่ากูสิกอได้ติ ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเออตีเอาวะดิแม่ พี่จะเห็นหน่วยบักคอวะพี่น้อง <laughs> มันก็อยู่สูงโพดอีพอแต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ เอาเกตเอาตีเกตตีเอ้ย เฮ้ยบาพี่คอยนะสู้ <laughs> เอาเกตเอา ลนอยู่บ่ เออลนหน่วยหนึ่งตีเบิดแห้งลนหน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> วิเกตเขาสิด้าวะนี่ เอาสมอครับ <laughs> เก็บผักคอจ้า เขาเลยสีดาวบ่ค่อย โอ้พี่น้องมีแห้งโอ้บรรยากาศแบบ เย็นแห้ง เฮ้ย เฮ้ยเก๋ว่ามันยุง ยุงกัดมันแล้ว
อันนั้นตัวต่างๆเขาหมดเลยเว้ย
อันนี้ตัวต่างๆเขาไปกินเบิดแล้วเว้ยนะ <laughs> สิได้กินนะคะวละเกต มาทางผีเบิ้งฟังผีมีบ่ อีหลีบักโคกับต้นใหญ่หายแต่ว่าหังหน่วยจักอยู่ไส เดี๋ยวเขาไปเบิ่งใกล้ๆ ระวังมดคันเด้อนี่ นี่ เก็บหน่วยลนมันมาได้ เกดกูว่ากูเก็บหน่วยที่เขาเฮ็ดลนน่ะได้หลายกว่ามึงเกาะอีกได้เกด นี่พี่น้อง นี่ เกดกูกูเก็บหน่วยลนแหม ได้หลายกว่ามึงเกาะแห้ง
เฮ้ยเฮ้ยเย้
อิหยังล่ะ
ได้ละพวงนึง
ได้ละพวงหนึงว่าซั่น นี่พี่น้อง
นี่
อันหน่วยหนึงเห็นเนาะ
อุ้ยมันมันหล่นออก
เกมมึงเอาเสือมึงมาห่อ
โว้ย นี่
<laughs> เออได้พวงหนึงแล้วว่าซั่น <laughs> เกี่ยวเสือมึงมาห่อ
บ่
<laughs> ช่างบ่มีเห็ดปวกเกิดซะเนาะสู พี่แม่หน่วยหนึงนี่กูไปเก็บบ่ได้นี่มันเต็มมือกูแล้วนี่
เต็มถุงผ้าก็อยู่
นะโอ้ใส่ถุงผ้านะเออแม่งกูก็สัวเนาะสูถุงผ้าก็มีโอ้เอ้า นี่หน่วยนึง เก็บหน่วยที่มันหล่นแหมพี่น้อง
เก็บมามันแล้วนั่น
นี่ โอ้อันเนี้ยเขาเขาเอาโต๊ะตำไปแล้วเนาะเบิ่งห้อยที่ห้อยเห็นใหม่ๆนี่คือเขามาหักเอาไปแล้ว กูมาเด้อขวัญกูเกิดไม่เรียน ใครอะเห็นไหมนะเห็นบ่
แก้มเห็ดปวกเขา
นะ
เห็ดปวกตานี่ดอกมันนี่ไง
นะ เฮ็ดปวกนะ ฮะ อีกสี่มือจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาน้ำไปไถทั้งคุณบ่จ้ะ อ๋อ
ดอกนึงแก้ม ดอกไงอยู่ในมือ
ไถ
นี่
อุ้ยพี่น้องค่อยพ่อเฮ็ด
เห็ดปวกตาดนี่ดอกนี่เทา
ปาด นี่เฮ็ดนี่ดอกนึงมันเท่า เอาพ่อเฮ็ดเสย
นี่นี่นี่ นี่ปนในพริกอ่อนแก้ม
เอาไปเฮ็ดจังไดล่ะ อีเกดหาหมูมันน่ะแม่นมีอยู่บ่เกด
โอ้ย
ฮะ
มีสนีเลย
เอาดอกบักใหญ่เลยพี่น้องจะเห็นบ่นี่
โอ้ยนี่ เอาไปปน
เอาดอกบักใหญ่เลยสู นี่ดอกนึงมันเฒ่า
ปนพริกอ่อนสนีกับปนอิ่มเลยมั้ง
เอามาเก็บบักคอกับพ่อเฮ็ด ทำท่าเว้าซื่อๆมีอีหลีบ่นี่แม่เฮ็ด
ตำนี้กับปนอิ่มได้นี่
เออ
จะได้วะ
เอิ้นอีขะยื้อมาเอาไปติ บอกหลานมาเอา นี่เห็นเนาะ
ปนอิ่มเลยนี่ ปนอิ่มเลย
เก็บเลยบ่
เสียงผู้ใดบอกผู้ใดผ่านมา
ไปให้แม่ยายไหลเขาละสิดาเอาว่าเฮาพากันออกมา โอ้อีเกียมันคือการใหญ่แท้พี่น้องเห็นบ่นี่ อุ้ย ขุดขุดลงไปขุดลงไปสู นั่นเดี๋ยวข้างในแม่นดอกหนึ่งบ่นั่นเกีย
นั่นโอ้ปนอิ่มอยู่เด้นี่
อู้
ปนใส่พริกอ่อน
ปลาดอกมันใหญ่เลย นั่นแม่ลองเคลียร์เข้าไปข้างในเบิ่งนั่นแม่น้ำใหม่แม่เกด
เสียดายดอกนี่เนาะนี่ บ่แม่น บ่มี มือบักคอ อืม
หาหมูมันนี่บ่มันเบิดละบ่มันมีดอกเดียวบ่
เออมันไปเบิ่งมาจอบเรื่อยๆมันเคยออกมาได้มันก็ออกมาซั่นแหละ
เออ ขอพี่น้องขอ
อ่ะ
ถือเอาติล่ะกูกะถือเต็มมืออยู่ เดี๋ยวหาเห็ดอีกก่อน พี่น้องมาเก็บบ่ขอพ่อเห็ดเอา
ดอกแรก ดอกแรกของเซียนเห็ด หูบ่ ดอกแรกของเห็ดเซียนเซียนเห็ด เอากูสตอยอีก นี่แม่มันอยู่ต่ำๆเหมือนพ่ออันมาได้อู้ยเงยขึ้นมาเรื่องเงยแล้วไปก่อนแก้ม
ฮะ
มันเห็นบ่
กูบ่เห็นกูก็เลยถ่ายเขาบ่เห็น
เออ
ตาบ่ดี
อ่ะ
มาถือเห็ด
ดอกแรกของเซียนเห็ด มันน่าจะออกหมดแหละแถบๆนี้กูว่าแต่ว่า
อุ้ยเก็บปวกออกให้เนี่ย ฟาด พี่น้อง หาเห็ดเดี๋ยวนี้หาเห็ดแต่บัดนี้ ลายตาบ่ หาเห็ดเอาพี่น้องหาเห็ด
มีอีกบ่
เอาไปให้ผู้ใดล่ะ โอ้กูยามมันเกาะหัวหัวเดี๋ยวยามไปหัวกัน
ไปต่อยหนีจังได๋จังสิเห็นหง
ตามันเขาเจ้ามุนเบิด
โอ้ยแดดซองแม่งก็บ่เห็นบัดนี้
สู้เขาเกดสู้เขาเอามึงเอาเอ้ยจ้า
บ่ถึง
สู้เขาเกดสู้เขา บักต้นบักสูงนึงเนาะพี่น้อง เออ เดี๋ยวได้ยับออกมาผิดก่อนนะอย่าไม่สาวอะ ฮึ
บ่เห็นหล่นไปใส่บ่ เฮ้ยมันยังหล่นเต็มอยู่แก้ม
เออ กูว่าเก็บนั่งขี้ดินได้หลายก็มึงต้อย
แต่กูอยากกินเลยสดๆมัน
มันก็ลนบ่อันจักมือดอก นี่เงามันพี่น้องโต๊ดมันโกกมันเว้าผิดโกกบักใหญ่นึงเว้ย ลนในบ่ฮึ ตีตำบักหลายเทื่อบ่ลนพ่อหน่วย พวก เออ พี่เกมมันสูแห้งพี่น้อง พ่อละวะไงล่ะนั่น
อืม
นั่นกูว่าละตัวเขาตาพอแล้ว
ไหมหมดเป็นน้ำ นี่แม่ได้แซงไปพ่อเลย
ใส่แซงไหน
นี่ ไหมมันถึงอยู่ เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแฮม
เออ
นี่
เอาไม้ขัด
เออ แน
เด้อพี่น้องมันสิมันสิสู่ต่อยจังไดอีหลีเด้อ
่
สู้เขาสู้เขา ต่อยได้อีหลีเขามันเดียว เจ้าเห็นหน่วยบักค้อบ่พี่น้อง เออ ใช่ว่ะ
โอ้
ฮะฮะเฮ้อ
โดนใส่ละสองหน่วย โดนหนีหมดเลย
แมงต้อมตา เห็นบ่ พี่น้องโอ้ลงมาแล้ว ไหไหกูฉันเห็นแม่สาวมึงอยู่ เออ ต่อยจังใดจังให้หล่นใส่หัวเจ้าของเอา
เอ้ โอ้ยมาคืนให้แน่อ้าย
อีเก๋มันบอกเขามา
ดกเต็มเยอะ
มันบอกเขาเจ้าคนกักตัวนำกันมาขึ้นบักค้อให้แน่อายมันวะ
เก็บทั้งเห็ดเก็บทั้งบักค้อ
ได้เฮ็ดดอกเดียว
ได้เห็ดดอกเดียว
อ่ะ ฉันมอบให้เธอ
เรือไปปน
พี่เต็มถุงอยู่พี่น้อง
นี่ในกระเป๋านี่
ไป
เอาถือสิไปล้างมือนำ
ไปแบ่งข้าเจ้ากินน้ำ
ไปหาพริกโขงโขงยัดลงอยู่คือใดบุ
พี่พี่น้องฟังพี่ก็มีเต็มอยู่
มันดกอยู่
เออมันดกอยู่แต่ว่าใบมันหุ่มไว้เนาะ
อ่า
อันนั้นก็สูงโพดเว้ย ปีนบ่ได้ดอก
ล้างมือ เขาเขามาขอก่อนที่เขาก็ซอยได้หมดแล้ว
อืม แต่ว่าเป็นบักค้อที่หน่วยใหญ่แฮง ซัมพ่อกกมันใหญ่เนาะหน่วยมันก็เลยใหญ่นำกกบ่จัก กูว่าเก็บหน่วยหล่นมันนี่ก็ยังหลายอยู่เดะ ไปพี่น้อง
แกมของ แกมาครั้งนี้ ได้น้อยเนึงจ้ะมันเอาบ่ได้
ปลามันเข้าเจ้าพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องเขาไปกินเดี๋ยวสิถ่ายไว้อีกเทื่อนึง เออเออเออ นี่พี่น้องได้มาซ้ำนี่ล่ะพอหายอยาก หลายอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวไปกินกัน